สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำแกงส้ม อันนี้เป็นพริกแกงใต้นะคะ แกงส้มหน่อไม้ดองเนาะ แกงเจนะคะ แกงใต้เขาก็จะใช้มะนาวเนาะ แต่พี่อ้อยจะไม่ใส่นะคะ อันนี้เห็ดซุปเห็ดหอม พี่อ้อยแกงไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เด็กๆไม่ทานนะคะ พี่อ้อยทานคนเดียว เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงเนาะ ที่จริงพี่อ้อยอยากได้หน่อไม้ดองแบบนี้มากกว่าเนาะ อันนี้พี่อ้อยสั่งน้องนะคะ น้องที่ทำช่องด้วยกันเนาะ น้องเขาอยู่ อะไรนะ อยู่ทางอีสานนะคะ <laughs> จำไม่ได้นึกไม่ออก น้องโมนานะคะ ช่อง กันทิมาชาแนลนะคะ ของน้องเขาดองเอง เพราะว่าที่บ้านน้องเขามีหน่อไม้นะพี่อ้อยก็จะสั่งกับเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันเสียหรือสารฟอกขาวนะคะ หน่อไม้เขาก็จะดีอยู่ อันนี้ปลาเค็มเจนะคะพี่อ้อยใส่แค่นี้พอเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากทาน อยากทานหน่อไม้มากกว่า ตั้งแต่ผ่าตามานะคะ เพิ่งจะ เป็นชิ้นเป็นอันก็แกงนี้นะคะ เพราะว่าหลักๆเลยก็จะทำขึ้นมาก็จะให้ลูกนะ ตัวเองก็จะไม่ได้ทานนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอตักใส่ถ้วยก่อนเนาะแป๊บนึง เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แกงส้มปักใต้พริกแกงใต้นะคะ หน่อไม้ดองอีสานนะคะ ปลาเค็มเจนะคะเป็นแกงส้มแกงเหลืองนะคะแกงเจนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เห็นเตา <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ